สวัสดีค่ะทุกคน คลิปประจำธาตุในเดือนสิงหาคมนะคะ จะเป็นคลิปที่พิเศษนิดนึง เพราะว่าตุ๊กจะแยกสถานะให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสด คนมีคู่ หรือคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ และเราก็จะดูให้เฉพาะเรื่องราวความรักโดยเฉพาะตลอดทั้งเดือนสิงหาคม จะไม่ได้แบ่งเป็นแบบครึ่งเดือนแล้วเนาะ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษจริงๆนะคะ เพราะว่าด้วยหลายๆอย่างดวงดาวด้วยอะไรอย่างเงี้ย ตุ๊กก็เลยคิดว่าทำรวบทีเดียวนะคะ เป็นหนึ่งเดือนประจำเดือนสิงหาไปเลย อาจจะดี ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคนโสดกันก่อน มา เราเริ่มกันที่คนโสดนะคะ ความรักของคุณในเดือนสิงหาคม เมถุนตุลกุม แหม่ เพชอบโสด อืม อุ้ยทำไมดูยากจังเนี่ย ธาตุลมเนี่ย อืม ชาวธาตุลมมีสเปคเป็นของตัวเองนะคะ บางคนคุณแบบโฟกัสไปเลยว่า <laughs> ฉันอยากได้ชาวต่างชาติ <laughs> ฉันอยากได้ชาวต่างชาติเท่านั้น ต้องเป็นแบบ เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ผู้หญิงผู้ชายผมทองเท่านั้น หรืออะไรแบบนี้ไปเลย แบบโฟกัสต่างชาติ หรือบางคนอาจจะอยากได้เอเชียแต่เป็นต่างชาติอะ ไม่ได้อยากคนในชาติ ไม่อยากได้คนในชาติเดียวกันแล้ว อะไรประมาณนี้นะคะ แบบโฟกัสชัดเจนมากนะคะ แต่ว่าถามว่าตอนนี้มีเข้ามาไหม ก็ยังไม่มีนะคะ สำหรับคนโสดเอง ตุ๊กว่าธาตุลมเนี่ยเป็นอะไรที่มองหาเยอะ แล้วก็สำหรับหลายๆคนนะ ตุ๊กว่าคุณ คุณพยายาม พยายามมากในการที่จะปัดให้เจอใครสักคนอะ พยายามที่จะทำให้เจอใครสักคน บางคนคุณก็ไปออกเดทเยอะมาก แต่ก็ยังไม่ได้เจอคนที่แบบคลิกกับคุณมากพอนะคะ ในเดือนนี้ เออ มันเหมือนกับว่า เอ๊ะ ยังไงดีนะกับตัวเรา แต่ว่าบางคนก็มีคนเข้ามานะ ตุ๊กคิดว่าชาวธาตุลมเองอะ คุณมีคนเข้ามาค่ะ แต่ว่า เอ่อ มีคนสนใจในตัวคุณ แต่ว่าคุณก็ไม่ได้รู้สึกแบบสนใจคนคนนั้นมากพอ คนที่คุณชอบ ไม่ใช่คนที่เข้าหาคุณ แต่คนที่เข้าหาคุณคือคนที่คุณไม่ได้ชอบนะคะ เอ่อ สเปคของคุณเริ่มเปลี่ยนไป บางคนแบบ บางคนอาจจะมีความคิดว่าฉันอยากได้คนอายุมากกว่าอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้เริ่มมองหาคนที่อายุน้อยกว่า หรือแบบเริ่มกลับมาชอบเด็กหรืออะไรแบบเนี้ย มันเป็นฟีลแบบนี้มากกว่า แล้วก็พูดยังไงดีอะ ลมเองอะเริ่มมีความรู้สึกของความสัมพันธ์ที่ฉันไม่ได้อยากได้ใครเพื่อไปแต่งงาน แต่ฉันอยากได้ใครบางคนที่เข้ามาในช่วงเวลาเนี้ย ขอแค่ช่วงเวลาเนี้ย เอาแค่แบบฉันมีความสุขแล้วตอนเนี้ย ฉันอยู่กับปัจจุบันเนี่ย ณ ตอนเนี้ย เอาแค่แบบเนี้ยพอเลย แล้วก็ในภายภาคหน้าเราจะพัฒนาหรือจะอะไรก็แล้วแต่เลย แต่ว่าฉันแค่ต้องการใครสักคนตอนเนี้ยมาคุยกับฉัน มาพูดกับฉัน มาอยู่กับฉันน่ะ ไม่เอาคนเก่านะ ไม่เอา เออ ขอแค่นี้ก็พออะไรเงี้ย หรือบางคนนั่นก็หมายถึงฉันอยากได้ใครบางคนเข้ามามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งเท่านั้นอะไรแบบเนี้ย แต่ถามว่าลมร้ายไหม ไม่ได้เป็นคนร้าย ไม่ได้เป็นคนแบบ เออเขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้เป็นคนเล่นเกม แต่คุณแค่รู้สึกว่าฉันต้องการตอนนี้ ฉันอยากได้ตอนนี้ แต่ฉันอยากได้คนที่แบบที่ฉันต้องการ จริงๆเดือนนี้เป็นเดือนหนึ่งที่ก็เสน่ห์แรงนะ มีคนเข้ามาแล้วก็แบบรู้สึกแบบสนใจในตัวคุณเยอะอะไรเงี้ย แต่คุณแค่ แค่เลือก แค่เลือกเท่านั้นเอง แบบไม่ใช่แบบว่าใครก็ได้อะไรเงี้ยนะคะ เออ ก็ตุ๊กว่าจริงๆก็ควรเป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่าถ้าถามถึงคนโสดชาวธาตุลมมีอะไรมากกว่านี้ไหม ตุ๊กแค่รู้สึกว่า เหมือนคุณแบบคุณโฟกัสในเรื่องความรักจริงๆในเดือนนี้ แต่โฟกัสในแบบที่ เอ่อ ปฏิเสธคนที่ไม่ตรงกับสเปค เออ นะคะ ใครตรงกับสเปคเข้ามาโอเค หรือฉันจะต้องไปจีบคนที่ตรงสเปคก่อนโอเคอะไรเงี้ย เดือนนี้มันเหมือนกับ พอโฟกัสเรื่องความรักมากเกินไปมันก็ lost control เนาะ มันแบบ control ตัวเองไม่อยู่อะไรเงี้ย มันก็มีบ้างที่เราจะไปรักใครแล้วก็ต้องอกหักอะไรเงี้ย อาจจะยังไม่ได้เจอ soulmate ของเราในเดือนนี้อะไรเงี้ย ยังแบบยังไม่ได้เจอใครที่แบบ เหมือนมันคลิกกันจริงๆ แบบเขารักเรา เรารักเขา เราชอบเขา เขาชอบเราเนี่ย อาจจะยังไม่เจออะไรเงี้ย มันจะแบบ เฉี่ยวกันไปเฉี่ยวกันมาอยู่อย่างเงี้ย เออ มันจะมีบางอย่าง แต่ว่าตุ๊กว่าลมเดือนนี้มันเป็นเรื่องของการโฟกัสที่แบบภาพลักษณ์ภายนอกเป็นหลักก่อน หมายถึงแบบ อ่ะ ฉัน ถ้าสมมุติว่าฉันอยากได้คนหล่อ ฉันขอโฟกัสที่คนหล่อก่อน เรื่องนิสัยเดี๋ยวค่อยขอมาคุยกันต่อไปอะไรเงี้ย คือจะไม่ได้ดูคนที่ ด้านในอ่ะ จริงๆ เพราะมันใช้เวลา ก็เลยเลือกที่ปัจจัยภายนอกก่อน ซึ่งจริงๆหลังๆตุ๊กก็เริ่มคิดแบบนี้นะ เพราะบางทีคนที่ คนที่หน้าตาไม่ดีก็ไม่ได้เป็นคนที่นิสัยดีเสมอไป เออ นะ หรือเป็นคนที่แบบซื่อสัตย์ในความรักเสมอไปอ่ะ เออ นะ Decline effort ค่ะ อ่า เดี๋ยวขอคิดก่อนนะ เดือนเนี้ยมัน มันมีความ จะพูดยังไงวะ มันมีความของตัวคุณที่คุณรู้สึกว่าคุณพยายาม control ตัวเอง แต่ก็ control ตัวเองไม่อยู่สักเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันมีความพยายามทุ่มเทในเรื่องความรักแบบมากๆ แล้วก็ในแบบที่ฉันไม่ได้อยากเรียนรู้กับใครนานๆ ฉันไม่ได้อยากแบบ เออ ฉันไม่ได้อยากอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะ เพราะบางคนคุณอาจจะเคยอยู่มาแล้ว แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่รอด มันไม่ work เพราะฉะนั้นเดือนนี้ฉันจะ ถ้าฉันรักใคร ฉันชอบใคร ฉันไม่ช้าแล้ว ฉันจีบก่อนเลย ฉันพุ่งก่อนเลย ถ้าไม่ได้โอเคฟาว เลือกคนใหม่อะไรอย่างเงี้ย มัน มันจะเป็น feel แบบนี้มากกว่าสำหรับคนโสดนะ เออ มันก็ ตุ๊กว่าจริงๆมันก็ควรจะเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกแหละ มันก็ทำให้คุณไม่เสียเวลา ตุ๊กเป็นความรู้สึกว่าคุณ เดือนนี้ตั้งใจในเรื่องความรักแบบจริงจัง แล้วมันก็ไม่ได้เสียเวลาคุณจริงๆ แล้วคุณก็จะได้รู้ว่า อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไพ่ขึ้นมูลค่ะ ตุ๊กว่ามันมีบ้างนะ ที่เจอคนที่รู้สึกว่ามันเกือบจะคลิกแล้ว มันเกือบจะได้แล้ว แต่ว่ามันเป็นเดือนที่เราใช้อารมณ์เยอะ แล้วก็ใช้การยอมรับในเรื่องของความเป็นจริงเยอะอะ ว่าแบบ เออ คนคนนี้ เราถูกตาต้องใจเขานะ แต่ว่าที่มันไม่ได้เพราะแบบนั้นแบบนี้ บางคนอาจจะเป็นคนที่เขามีแฟนอยู่แล้ว แล้วเรามารู้ตอนหลังอะไรเงี้ย เราก็ต่อให้เขาหล่อแค่ไหนสวยแค่ไหนเราก็ต้องตัดอะไรเงี้ย แล้วเดือนนี้มันเป็นเรื่องของการที่เรามีความเคลื่อนไหวในความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะ บางคนมีความสัมพันธ์กับใครหลายๆคน หรือแบบว่าได้รู้จักใครหลายๆคน เดือนนี้ตุกเชื่อว่า ได้ออกเดทเยอะและได้คุยหลายคนนะคะ ประมาณนี้นะ ชาวธาตุลม ลมคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ชาวธาตุลมคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่เป็น The World Reverse ค่ะ อืม โอเค อืม เดือนนี้เป็นเดือนของการที่ชาวธาตุลมเองอะค่ะ คือคุณจะไม่แบบ ไม่พยายามเป็นคนเข้าอกเข้าใจอะ เออ เหมือนคุณพย- จะไม่พยายามแบบ ที่จะเข้าอกเข้าใจที่เขาเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย หมายถึงแบบตัวเขาเป็นคนแบบนี้ ฉันจะต้องรับเขาให้ได้ คือไม่อะ ตุ๊กว่าเดือนนี้มันจะเป็นเดือนของความเป็นตัวของตัวเอง แล้วตัวเขาเองอะก็จะเห็นแบบ จะพูดว่าธาตุแท้ก็ได้นะ เหมือนแบบก่อนหน้านี้ด้วยความที่คุณรู้สึกชอบคนคนนี้ รักคนคนนี้ ต้องการคนคนนี้อะ พยายามแบบอยู่ในความสัมพันธ์นี้ให้ได้ มันก็เลยเหมือนฝืนๆตัวเองไปอะ ในเดือนนี้มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาเห็นความเป็นตัวคุณมากขึ้น แต่ เขาไม่ได้ชอบ เออ จะบอกอย่างนี้มันยิ่งทำให้เขาค่อนข้างมั่นใจมากขึ้นว่า คุณอาจจะไม่ใช่สำหรับเขา เออ โอ๊ย ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ เดี๋ยวก่อนนะ อืม ไพ่สามไม้เท้าค่ะ ตุ๊กว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนที่ ตุ๊กว่าคุณแบบบางคนคุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณพยายามฝืนอะ เหมือนคุณเจอคนคนหนึ่งที่เขาแบบเป็นในแบบที่คุณต้องการ แบบหน้าตาดี โปรไฟล์ดี แต่ว่า เอ่อ คุณพยายามที่จะแบบไม่อยากเอา ไม่ ไม่อยากหลุดจากคนคนนี้ไปอะ คุณพยายามแบบ ยื้อความสัมพันธ์นี้ไว้ให้มากที่สุด พยายามทุกอย่างเนี้ย เพราะว่ามันใกล้แล้วอะที่เราจะแบบเป็นครอบครัวกัน ใกล้แล้วที่เราจะเป็นแฟนกัน ใกล้แล้วที่จะหลายๆอย่างอะ บางคนก็ เหมือนแฟน แต่ไม่ใช่แฟน อะไรแบบเนี้ย มัน มันใกล้แล้วอะ มันอีกนิดนึงอะ เหมือนคุณพยายามอยู่ในตรงนั้น แต่ว่าบางคนเองอะ ตุ๊กว่าคุณเป็นคนที่จะไม่โฮความสัมพันธ์นี้ไว้เอง คือ เรานิสัยแบบนี้ก็คือเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบ แบบเหมือนค่อยๆเผยท่าแท้ แต่บางคนนั่นก็หมายถึงคุณหลุดความเป็นตัวของตัวคุณเองออกมา หรือหลุดคำพูดหรือทัศนคติอะไรบางอย่าง หรือการกระทำอะไรบางอย่างอะ ที่ มันทำให้เขารู้แล้วว่า อืม มันอาจจะไม่ใช่ คือเดือนนี้มันอาจจะเป็นอีกหนึ่งเดือนนะ ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะ ตุ๊กว่าคุณจะคิดมากกับบางอย่างที่คุณ reaction ออกไป อย่างเช่นบางคนนะคะ คุณ คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากไปพบเจอครอบครัวเขา อยากไปเจอคนในชีวิตเขาอะ แต่เขาไม่พาไปเจออะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็แบบเหมือน เออ ยังไม่พร้อมหรือนู่นนี่นั่นมันเลยทำให้เรารู้สึกว่า เออ ทำไมยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วมันทำให้เราหลุดอะไรบางอย่างออกไป แต่ตุ๊กจะบอกว่า อืม เอากับแค่กับบางคนนะ คือตุ๊กไม่อยากใส่พลังงานลบเนาะ ตุ๊กจะบอกว่าบางคนอะคู่กรณีของคุณเองเนี่ย ตัวเขาอะแค่รู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ได้เหมาะกับสังคมของเขาจริงๆ เขาอาจจะเป็นคนที่ อีกแบบหนึ่งอะ เออ สมมุตินะ สมมุติคุณอาจจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตไปวันๆ มีความสุขกับใช้ชีวิตไปวันๆ แค่นี้ happy แล้วอะไรเงี้ย แต่เขาอาจจะเป็นคนที่ซีเรียสคิดมากในเรื่องของการใช้ชีวิตการดำรงชีวิตอย่างเงี้ย แล้วเขารู้แล้วว่าแต่ก่อนคุณดูเป็นคนแบบอู้จริงจังดูอะไรอย่างเงี้ย ดูแบบเข้าข้างเขาดูเป็นแบบทีมเวิร์กที่ดีดูเป็นฝ่าย support เขาอะ แต่เอาเข้าจริงๆแล้วคุณเหมือน แค่แสดงให้เขาประทับใจอะ ตุ๊กว่า เดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่มีใครบางคนโป๊ะอะนะคะ ไม่เขาก็เราเนี่ยแหละ แล้วมันทำให้รู้ว่าอ้อไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยทำให้มีการถอนใจออกมานะคะ กับบางคนน่ะ คือตุ๊กจะพูดยังไงดี คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนน่ะ ตุ๊กว่าในความสัมพันธ์นี้มันมีความรักอยู่บ้างแหละ แต่ว่า พอมันมีอะไรบางอย่างที่เข้ามาแล้วทำให้ คุณเข้าใจว่าเหมือนกับว่าที่เรายังไม่คบกันน่ะ หรือที่เรายังไม่เปิดเผยความสัมพันธ์นี้ หรือเราพยายามคีปความสัมพันธ์นี้เป็น secret เนี่ย เพราะว่ามันมีบางอย่างที่เรายังรู้สึกไม่มั่นใจ มันไม่ชัวร์อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันเลยเป็น เหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกว่าชัวร์แล้วแหละว่าเราควรจะ ถอยออกจากความสัมพันธ์นี้ดีกว่าอะไรเงี้ย เราคงเข้ากันไม่ได้แหละอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเอาเข้าจริงๆในอนาคตสุดท้ายมันก็จบกันอยู่ดีแหละ มัน มันเป็นฟีลแบบนี้อะนะคะ ก็ เออ จะพูดยังไงดีอะ บางคนอาจจะยอมรับได้ แต่บางคนก็อาจจะยอมรับไม่ได้ มันก็อาจจะยื้อๆกันต่อไปหน่อย แต่ตุ๊กว่า มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแหละ ที่รู้สึกว่า ถ้าระยะยาวมัน มันดูยากจริงๆ อะไรอย่างเงี้ย แต่ อย่างหนึ่งอะมันเป็นเรื่องของ ครอบครัว เรื่องของ เอ่อ วัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ย เข้ามาเกี่ยวพันด้วยนะคะ ยิ่งถ้าใครคบกับชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษเนี่ย ไพ่มันเป็นเรื่องของคนที่เราบังเอิญได้มาเจอได้มาเดทกัน แล้วก็อาจจะต้องจบหรือยุติความสัมพันธ์อะไรแบบเนี้ย เหมือน เหมือนได้รู้แล้วว่าเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ย เหมือนครั้งหนึ่งฉันก็ได้คอมพีทกับคนที่ ฉันรู้สึกว่าฉันเขาเป็นคนในสเปคอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ จบกันไป แล้วก็ไพ่ขึ้น manifesting reverse ค่ะ กฎแรงดึงดูดมันไม่ได้ดึงดูดจริงๆ แล้วก็ไอสิ่งที่เราแบบพยายามที่จะให้มันเป็นไปอย่างที่เราต้องการมัน มันไม่ได้เป็น มันไม่โฟลว์ ตุ๊กว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันเหมือนแบบ บังคับหรือฝืนอะไรไว้ก่อนหน้านี้ แล้วตอนนี้มันก็แบบเหมือน อยู่ในช่วงของการที่ต้องหลุดออกจากกันอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ coming together ค่ะ มัน มันยากที่จะอยู่ด้วยกันด้วยปัจจัยหลายๆอย่างในชีวิตเราอะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่ตุ๊กว่าอย่างหนึ่งอาจจะเป็นถ้า ถ้าเกิดว่าคุณเป็นแบบคุยกับชาวต่างชาติต่างภาษาอะไรเงี้ย ตุ๊กว่ามันเป็นเรื่องของแบบภาษาวัฒนธรรมความคิดอะไรอย่างเงี้ย ทัศนคติอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ เออ ไพ่ขึ้นแมนค่ะ ยี่สิบแปด ก็ อืม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มัน จริงๆมัน ตุ๊กว่ามันมี อย่างหนึ่งนะ ความสัมพันธ์นี้ที่มันจะจบกันอะ ตุ๊กว่ามันไม่ใช่เขาที่คิดคนเดียวหรอก มันอาจจะเป็นเขาที่ไปปรึกษาใครหรืออะไรเงี้ย หรือแบบบางคนอาจจะมีแบบคนในครอบครัวอย่างเช่นพ่อหรือพี่ชายหรืออะไรเงี้ยที่ไม่ได้เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ไพ่เป็นชาย reverse เนาะ children อะก็เด็กอะเป็นเด็ก reverse นะคะ มันก็อารมณ์เหมือน มัน มันเป็นความรักที่มันไม่ได้ไร้เดียงสา มันเป็นความรักที่เขามองดูแล้วมัน คือถ้าให้พูดตรงๆนะ ต้องขออภัยที่พูดติดอ่างติดติดขัดขัดนะคะ ตุ๊กจะบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ย ตุ๊กว่ามันมีตั้งแต่จุดเริ่มต้นอะ มันเป็นเรื่องของคนสร้างภาพตั้งแต่แรก อาจจะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แล้วตอนนี้มันแบบ มันอยู่ในจุดที่มันไม่ ไม่สร้างภาพแล้ว มันอยู่ในจุดที่มันต้องเป็นตัวของตัวเองเพื่อจะชี้วัดว่าความสัมพันธ์นี้ควรจะไปต่อไหมอะ แล้วเดือนนี้มันเป็นเดือนที่โป๊ะออกมาจริงๆ แล้วมันรู้แล้วว่า อืม มัน มันน่าจะไปต่อกันไม่ได้ เพราะคนเรามันแอปไม่ได้ตลอดชีวิตอะ เออ ประมาณนี้นะคะ ชาวธาตุลมคนมีคู่นะ ชาวธาตุลมคนมีคู่ โอเค ไพ่ใบแรกเป็น Four of Cups ค่ะ มีไพ่เก้าเหรียญ อืม หนึ่งไม้เท้า King of Wands เดือนนี้ถ้าเกิดสมมุติคุณเป็นรักทางไกลอะ ถ้าเกิดมีเกณฑ์ได้เจอกันน่ะ มันก็จะเป็นการเจอกันที่มันไม่ค่อยแฮปปี้ มันเหมือนแบบ เป็นการเจอกันที่อาจจะมีฝ่ายเราที่รู้สึกทุ่มเทกับความสัมพันธ์ตรงนี้ คุณอาจจะคบกับคนที่เขายุ่งๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คบกับคนที่เขาแบบไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องอะไรแบบนี้อ่ะ เออ พูดยังไงดีวะ ไพ่มันเป็นไพ่ของคนที่ ชาวธาตุลมอาจจะได้คิดใหม่ หรือได้ทำอะไรใหม่ๆ แต่ว่าเดือนนี้มันเป็นเรื่องของการเดินทางหรือการได้เปิดใจพูดอะไรบางอย่าง แต่ว่าเรื่องเดินทางอะแน่นอน แต่ถ้าเปิดใจพูดอะไรใหม่ๆอะ ตุ๊กว่ามันเป็นการพูดที่แบบว่าเขาไม่ได้รับฟังอะ เออ มันเหมือนแบบตำน้ำพริกละไทยแม่น้ำอะ พูดยังไงเหมือน เหมือนการร้องขอของเรา มันไม่ได้รับการตอบรับ หรือมันไม่ได้รับการให้อะ เออ แบบเขาไม่ได้ให้อะ เขาไม่ได้พูดยังไงดี เราขอเขาไม่ให้อ่ะ มันเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไม่รู้สิ บางคนก็มีเรื่องของการระแวงกัน ในเรื่องของความสัมพันธ์ ยิ่งถ้าเป็นรักทางไกลอ่ะ ก็จะมีในเรื่องของการระแวงว่าเขานอกใจไหม เขามีคนอื่นหรือเปล่า หรืออะไรแบบเนี้ยนะคะ เกิดขึ้น แล้วก็หลายๆคนนะคะ มัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่บางคนอาจจะมาจากเรื่องของ การยังไม่พร้อมที่จะมีครอบครัวด้วย หรือการยังไม่พร้อมที่จะแบบแต่งงานหรือนี้ด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติคุณเป็นคนที่แต่งงานกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ระวังเรื่องปัญหาของการที่จะทะเลาะกับคนในครอบครัวของแฟนเรา ของสามีหรือของภรรยาอะไรอย่างเงี้ย มันมีเรื่องของความขัดแย้ง หรือการพูดอะไรไม่ลงรอยกันน่ะเกิดขึ้น คือตุ๊กจะบอกว่าสำหรับชาวธาตุลมเองอะ ถ้าเกิดคุณมีคู่อยู่อะ เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่คุณรู้สึกว่ามันดูยุ่งยากจัง มันดูยากจัง มันดูเหมือนแบบ เฮ้ย ก่อนหน้านี้มันอาจจะดูแฮปปี้ราบรื่นมาตลอดดูเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาเป็นเดือนเนี้ยคุณรู้สึกว่าทำไมมันเกิดอะไรแบบนี้กับคุณอะไรแบบเนี้ย เออ ทำไมแบบบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์อะที่คุณรู้สึกว่าแบบ อ้าว อยู่ดีๆเขาหายไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือถ้าเกิดคนที่เป็นแฟนกันแล้วอยู่ทางไกลอะ มันเหมือนจะมีเหตุอะไรบางอย่างที่มันเป็นอะไรที่เราต้องระวังอะ เออ เหมือนกับว่าถ้าเกิดแฟนคุณหายไปนานๆ บางทีก็อาจจะไม่ได้มีคนอื่นก็ได้นะ มันอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องของมือที่สาม แต่เขาอาจจะแค่รู้สึกเบื่อในความสัมพันธ์นี้แล้ว หรือไม่ได้อินกับความสัมพันธ์นี้แล้ว มันก็เป็นไปได้ คือไพ่ยังเห็นว่าชาวธาตุลมอะยังรักและห่วงใยยังเทคแคร์ยังอยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้ แต่ว่าด้วยบางอย่างทำให้คุณเหมือนยังต้องถอยออกมาหน่อยอะในความสัมพันธ์ในเดือนนี้นะคะ แต่กลับเป็นเขาเองที่แบบไม่ได้รู้สึกจะพยายามอะไร แล้วก็ยังไม่กล้าที่จะพูดอะไรหรือบอกอะไรอะ คือถ้าเดือนนี้มีในเรื่องของการเลิกลากันอะ ตุ๊กจะบอกว่ามันจะมีทรายบางอย่างค่ะ อย่างเช่นคุยกันน้อยลงหรือพูดกันไม่รู้เรื่อง แต่ว่ามันไม่ได้มีการทะเลาะกันนะ มันจะไม่ใช่แบบ โอ๊ย เราทะเลาะกันแล้วพูดจารุนแรงใส่กันไม่ใช่ แต่มันจะเป็นเรื่องแบบเหมือนพอเขาเริ่มหายเราก็เริ่มรู้สึกใจไม่ดี แต่เราไม่อยากทะเลาะ เราก็พยายามพูดอะไรดีๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็มาพูดว่า เออ ทำไมแบบเขาถึงอยากยุติความสัมพันธ์ หรือเขาอยากลดสถานะความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย ก็สำหรับชาวธาตุลมเองบางทีตุ๊กอาจจะต้องระวังในเรื่องของ ให้ระวังในเรื่องของการแบบโดนลดสถานะความสัมพันธ์ หรือการแบบเบรก การแยกกันอยู่ หรืออะไรแบบเนี้ยด้วยส่วนหนึ่งนะคะ อืม เหมือนกับว่ามันมีบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีคนไม่เห็นด้วย หรืออาจจะเป็นเขาเองที่รู้สึกว่ามัน มันยากอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ ไพ่ให้ The Garden Reverse ค่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ตุ๊กว่าก็เจ็บทั้งสองฝ่าย บางทีเขาก็ยังรู้สึกรักคุณอยู่ แต่เขาแค่รู้สึกว่ามัน มันต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะ มันต้องอยู่บนพื้นฐานแห่งความเป็นจริงอะ เออ เหมือนความสัมพันธ์นี้มันต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง และอยู่ของความเป็นไปได้อะ อืม นะคะ บางคนถ้าเกิดยิ่งอยู่ทางไกลกันอะไรอย่างเงี้ย ตุ๊กว่าเขาอาจจะรู้สึกว่า long distance ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ดีอะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เขาต้องการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือแบบเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่า เออถ้าคุณไปอยู่กับเขาแล้วจะต้องยังไงหรือแบบเขาจะต้องไปอยู่กับคุณหรือยังไงแบบคิดไม่ออกอะไม่ได้อยากไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์ที่ยุ่งยากอันนี้ใครที่เป็นความสัมพันธ์ long distance น่ะอยากให้ระวังเลยนะคะเออไพ่เป็น third eye chakra ค่ะแล้วก็ มันมี sense บางอย่างบอกมาก่อนค่ะมันเหมือนเป็นลางสังหรณ์ที่คุณจะรู้สึกตังหงิดตังหงิดใจอืมตุ๊กพูดเลยนะคะแล้วไพ่สีค่ะแต่ว่า มันก็ดูยากมันก็ดูยากค่ะมันยังไม่ปรากฏในตอนนี้บางคนอาจจะไม่ใช่เดือนนี้ที่ความสัมพันธ์มันมันจะจบแต่ว่า มันมีโอกาสหรือมันมีสัญญาณนะคะก็ต้องระวังก็ต้องระวัง โอเคโอ้โหไพ่ให้ Sun Reverse ค่ะ อืมก็นะมัน ตุ๊กว่ามัน มันมีเรื่องของครอบครัวด้วยแต่ว่า อิทธิพลของครอบครัวอาจจะไม่ใช่อิทธิพลใหญ่ ไม่ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่แต่ว่าบางทีแล้วบางคนอาจจะยุติความสัมพันธ์ตรงนี้มาจากการที่ครอบครัวพูดอะไรบางอย่างหรือบางทีแล้วไม่ใช่เป็นการพูดจากครอบครัวแต่เป็นการที่เขาจะต้อง ดูแล take care ครอบครัว เอ่อถ้าสมมติคุณคือมือที่สามนะ ถ้าคุณอยู่ในสถานะของแฟนแต่มือที่สามก็หมายถึงเขาต้องเลือกครอบครัวบ้านใหญ่ก่อนอย่างเงี้ยนะคะหรือถ้าเกิดเราไม่ใช่มือที่สามแต่เรา เอ่อกับครอบครัวของเขาเนี่ยครอบครัวของเขาอาจจะพูดอะไรบางอย่างได้ทำให้เขาคิดได้แต่ครอบครัวของเขาไม่ได้ force นะว่าแบบต้องเลิกกันนะต้องจบกันนะไม่ใช่แต่ว่าเหมือนให้คำพูดอะไรบางอย่างแล้วทำให้เขารู้สึกว่าเออจริงๆด้วยมันจริงอย่างที่ผู้ใหญ่เตือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืม มันมันดูแล้วมันเติบโตยากบางทีแล้วบางอย่างที่ เอ่อเขามองคุณหรือคุณมองเขาอะไรอย่างเงี้ยมันมันเห็นว่ามันน่าจะเป็นการเติบโตที่ยากอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะแต่ไม่เป็นไรค่ะมันก็เดือนนี้มันอาจจะมีอุปสรรคนิดนึงบางทีแล้วมันอาจจะเป็นเรื่องที่เราอาจจะแก้ปัญหาได้ก็ได้แต่ว่าแค่บอกเอาไว้ว่าเฮ้ยมันอาจจะมีเหตุการณ์แบบนี้นะก็ ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นจริงๆก็พยายามแบบอ๋อฉันรู้มาแล้วฉันดูดวงมาแล้วฉันรู้แล้วมันจะเกิดเหตุการณ์นี้เพราะฉะนั้นฉันจะต้องแก้เกมได้ถูกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะก็ประมาณนี้นะคะชาวธาตุลมขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็สมหวังในความรักค่ะ